สวัสดีครับสุดปอกวันนี้เช้ามากครับวันนี้ประมาณ8 โมงนะครับผม8 โมงนิดๆผมวางแผนชีวิตผิดไปนิดนึงครับทุกคนโอ้ยคือวันนี้ก็เป็นวันทำงานของ ohana เหมือนกันนะครับผมก็เข้างานปกติผม11 โมงอะไรเงี้ยแต่ผมลืมไปว่าวันนี้นะครับจะต้องฉีดวัคซีนตอน9 โมงโอ้โคตรบ้าเลย ฉีดวัคซีนเข็มบูสนะครับผม8 โมงคือผมต้องไปถึงโรงพยาบาลก่อน9 โมงนะครับเพื่อไปฉีดกับน้องเฟิร์นด้วยแล้วผมต้องกลับมาทำงาน ohana อีกจะไหวป่ะวะเนี่ย <laughs> ผมลืมว่าเฮ้ยเอ้ยวางแผนชีวิตผิดชิบหายเลยโอเคไม่เป็นไรจะสู้ครับผมงาน ohana มันก็หยุดไม่ได้วางแผนไปแล้วลงตารางอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับปกติน้องอองตองเขาจะเตือนผมนะครับว่าทำอะไรบ้างเนี่ยมีวันนี้แหละที่ผมลืมบอกว่าเอ้ยต้องไปฉีดวัคซีนตอน9 โมงโอ้โหบ้าเอ้ย เดี๋ยวดูกันนะผมว่าวันนี้ผมเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้างนะครับ <laughs> โอ้มาโนดอันนี้คือไฟที่ทำให้มาโนดอุ่นนะครับผมเพราะว่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยมันหนาวนะครับปิด แล้วตัวนี้อุ่นไหมเนี่ยฮะอุ่นหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไปปกติอัลฟามันจะกินข้าว9 โมงนะครับวันนี้ก็เลยต้องกินไวกว่า9 โมงหน่อยนึงไปหนูกินข้าวดีกว่าพ่อทำข้าวกินดีกว่ารอน้องเฟิร์นอาบน้ำครับผมเซ็งจริง ไปโมงครึ่งแล้วไปโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวพี่ไปถอยรถก่อนผมไม่รู้ว่าผมวันนี้จะแบบถ่ายงานได้หรือเปล่านะครับจะเล่นได้เต็มที่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่าด้วย <laughs> กลัวเจ็บชิบหาย ดูน้องเฟิร์นตาตุ๋ยอยู่เลยครับแปรงฟันหรือยังเนี่ย
แปรงแล้ว
โอ้โห
บอกเลยว่า ง่วง
ปกติถ้าเกิดฉีดวัคซีนคือต้องหยุดงานแล้วกลับมานอนอย่างนี้ตั้ง2 วันรอดูอาการถ้ามีอะไรก็ค่อยกลับไปทำงานนะครับแต่อย่างว่าครับผมohana ผมจัดเป็นซีซั่นใหม่ครับผมเป็นรูปแบบรายการใหม่ด้วยนะครับถ้าเกิดมันจะไม่มีผมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคน ต้องมาดูกันว่าวันนี้ครับผมหลังฉีดวัคซีนแล้วผมจะไปทำงานด้วยศักยภาพแบบไหนบ้างนะครับจะป่วยหรือเปล่านะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคไงก็ไปเจอที่โรงพยาบาลกันโรงพยาบาลอาจจะถ่ายไม่ค่อยได้นะแวบๆไปแล้วกันนะครับเนาะไม่รู้ว่าถ่ายอะไรให้ดูที่โรงพยาบาลนะครับเกรงใจเขานะครับ เย้ โอเคผมถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปทำเรื่องฉีดเรื่องอะไรนะครับเนาะที่ตึกตรงนี้นะครับผมคงไม่ถ่ายโรงพยาบาลหรอกนะครับเกรงใจเขานะฮะยังไงก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนั่งตรงนี้แหละเนาะ <gasps> โอเคครับผมเรียบร้อยครับวัยรุ่นเข็ม3ครับผมเจ็บปะ
เหมือนฉีดเข็มแรกเลย
ยังไง
มันจะแบบว่าปวดหน่อยๆ
ตอนที่เขาฉีดน้ำยามาใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเคกลับบ้านกันครับไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไงตอนนี้ผมรู้สึกปกติมากนะครับยังไม่รู้สึกอะไรมากแต่ว่าปวดๆตุบๆที่แขนนิดเดียวนะครับผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะผ่านการถ่ายคลิปของohanaไปได้หรือเปล่านะครับ
แต่คุณหมอก็บอกนะว่าห้ามใช้พลังเยอะ
ก็คงจะแบบต้องตบมุกแค่โบ๊ะบ๊ะเฉยไม่ต้องมาบ้ามากนะครับผมเพราะว่าในคลิปohanaต้องบ้านะครับแต่ก็ต้องให้คนอื่นบ้าแทนละกันคลิปนั้นนะครับ <laughs> โอเคยังไงก็ติดตามกันไปทั้งวันละกันนะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนละกันเจอกันที่บ้านเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเข้างานนะครับตอนนี้เป็นเวลา 9:40 กว่านะครับผมohanaทำงาน 7 โมงนะครับกลับบ้านดีกว่า โอเคครับมาโผล่กันที่ร้านข้าวนะครับผมร้านข้าวกระดกลิ้นทำไมกูร้านข้าวเขาเรียกว่าข้าวถาดหลุมนะครับผมที่ออฟฟิศohanaชอบมากินกันในช่วงเช้านะครับนี่เลยกินอะไรบ้างนี่
มีพะโล้ไก่ใส่หน่อไม้ไข่ลูกเขยไม่รู้ใช่เปล่าอันเนี้ยมั่ว
ของผมนี่ผัดไก่อะไรที่อย่างหนึ่งผัดฟักทองแล้วก็เอาน้ำเขียวหวานราดนี่ มันเจ๋งตรงน้ำเขียวหวานราดนี่แหละโอเคทุกคนใครที่กินข้าวอยู่ก็ขอให้ทานให้อร่อยนะครับผมเรากินข้าวไปพร้อมกันเด้อ
พ่อ
ลากไปเองนะโอ้โหโอ้โหนี่ก็เล่นแต่ขวดเล่นแต่ขวด
ไปแล้วเหรอ
ใช่ทำงานแล้วบาย
ฝากออเดอร์ลูกค้าทุกวัน
นี่ของใคร
สุรชีพฝากด้วย
บ๊ายบาย ไม่ต้องยกกระดานไปเดี๋ยวปวดแขนไปโอเคครับเจอกัน <sighs> ออฟฟิศ สวัสดีครับอาทิตย์ไปพอหน่อย
มีความสุขมากๆครับ
<laughs> happy แต่เช้าตลกจัดโย่ โย่รู้ข่าวกันยัง
รู้แล้วครับ
ตามนั้นวัยรุ่น เฮ้ย ได้ตลอดแหละ
อุ้ยแบบว่าใจหายแบบจริงๆอ่ะอุ้ยตกใจจริง
มันก็ตกใจจริงทุกครั้งอะไร
ไม่หนูนึกว่าพี่บุ๊กหนูได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหนู
เอามาแล้วบอกว่ามีนี่ช่วยได้ไงฮะ
ดู ไม่เห็นหนูดูเรียงยาอยู่ไง
เว้ยเอาจริงวันนี้กูเล่นมากไม่ได้หรอกจะตายมั้ง
เออเป็นไงบ้างพี่
มันก็เริ่มตุยๆที่แขนแล้วแบบตึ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 บสปอนมายัง
ยังไม่มีใครมา
ไม่มีใครมางั้นเราก็รอเวลา
นี่
อะไร
กระเป๋า
เฮ้ย
ohana ใส่ของได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ
เอ้ยเสื้อเอวเหรอ
ใช่ฮะเซลล์รีบสั่งนะจะหมดแล้วแล้วก็จะไม่ผลิตลายนี้อีกแล้ว
ถูกต้องครับจะเปลี่ยนลายนะครับผมแสดงว่าล็อตนี้ต้องควรต้องรีบสั่งนะครับนี่ครับยังเหลืออยู่กำมือหนึ่งนะครับขยุ่มหนึ่ง
แล้วสุดท้ายแล้วจริงๆกับลายนี้
รีบสั่งได้ในเพจนะครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็รอคนมาให้ครบนะครับผมแล้วก็จะไปที่ location การถ่ายคลิปกันนะครับ โอเคครับผมถึงเวลา on location แย่โอเคครับอยากจะบอกว่านี่คือ อุ้ยนี่คือ location ใหม่ที่อยู่ไม่ไกลจากออฟฟิศนะครับผมทำไมกูไม่เคยเห็นที่นี่มาก่อนอยู่ห่างออฟฟิศมาแค่500 เมตรนี่ครับเฮ้ยพลาดมาได้ยังไงเนี่ยพลาดมันได้ยังไงเนี่ยเอาตอนเดี๋ยวเตือนพี่ด้วยว่าเอาครีมให้ชีพ
ได้ค่ะ
อุ้ยจัดงานได้เลยนะเนี่ย
พี่ป้องสวัสดีค่ะพี่สาวสวัสดีค่ะ
พี่เก่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยอยากสั่งเสื้ออีกแล้วที่ไหนได้
เสื้อใครพี่
เออจริงๆชอบจริงๆเสื้อ
เร็ว
เสื้อผมอะพี่อยู่ออฟฟิศเนี่ย
ตัว
ได้พี่
ขอไซส์คนผอมนะครับผมไม่ใช่คนอ้วนแล้ว
วิ่งมาต้องอย่างนี้อันนี้วิ่งมาเลยพี่
ไม่ได้วิ่งมาพี่ติดรถเข้ามา
นึกว่าวิ่งมา
ติดข้างงวดไปด้วย
เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมอุ้ยพี่เก่งผอมจริงสุดยอด
ออกกำลังกายครับ
สุดยอดพี่
ดูแลร่างกายรักครอบครัวรักเพื่อนรักพี่น้อง
ครับพี่
แล้วเจอกันกว่าจะรักษากันไม่ได้มันยากด้วย
location ใหม่ครับป้อง
นี่คืออเวนิว
ทำไมเราไม่เคยเห็นนี่มาก่อน
ใช่
สบอลทำไมไม่บอกเพื่อนรู้ไม่บอกเพื่อนโอ้
เข้ามาครั้งแรกบอกเฮ้ยเก่งมีเลยเนี่ย
ถ่ายได้หลายอย่างเลยเนี่ย
ลองเดินดูลงละครชัด
จริงเหรอเดี๋ยวพาไปเดินดูนะครับเอาตังฝากหน่อย ไปดูกันไหมเอาตัง
ไป
เฮ้ยหมูเหรอ โอเคผมเดี๋ยวพามาเดินดู location ใหม่ของพวกเรานะครับผมเหมือนสวนสนุกเหมือนอะไรพวกนี้เลยอ่ะเฮ้ยมีตุ๊กแกป่าวะ
เล่นยังไงอ่ะพี่อา
นี่เหรอจริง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 หยอดเหรียญไปแล้วก็มีตังค์ร่วงลงมา
ไปประดับบ้านนะสวยเนาะ
ใช่
เลกาซี่420นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะพาเดินไปดูให้ทั่วนี่คือคาเฟ่
ของพวกเรากำลังทำกันไว้เป็นเมืองเราปลูกหญ้ากันเอง
อ๋อนี่ของเราเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
อันนี้คือร้านอะไรคาเฟ่ใช่ไหมคาเฟ่
ใช่ใช่
เดี๋ยวอนาคตจะเป็นคาเฟ่
มีพี่อู๋อยู่ในนี้นะครับ
นี่อาจจะเป็นเรื่องราวของอนาคตนะครับผมอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่โอ้ยเราขับไปยันคลอง10คลอง11นู่นไปทำไมวะต้องทบอลอ่ะเขาต้องเข้าทบอลอ่ะทบอลทำไมรู้ว่ามีที่นี่ทำไมถึงไม่บอกเพื่อนโอ้ไม่ดีเลย
ไม่ได้ไม่เอาคำตอบเลย
ขอตอบ ไอ้ดิม ผมขอแต่งงานหน่อยดิโอ้เลยยู ถูกใจพี่ อ่ะคือเป็นเรื่องราวของการเตรียมนะครับผมเดี๋ยวเตรียมของกันก่อนนะครับผมยังไงค่อยว่ากันนะกันคนก็ยังมาไม่ครบเหมือนเดิมนะครับเซ็ง
ทุกคนเมื่อกี้เฟิร์นไปอาบน้ำมา แล้วก็ด้วยความที่แบบไว้ใจอัลฟามากๆ ว่าอัลฟาจะไม่ดื้อลงมาแล้วคือ โอ้โห แม่เข้าใจนะว่าสบู่แม่มันหอมจนน้องอดใจไม่ไหว ใช่ไหมโดนกักขังบริเวณวันนี้ไม่ต้องออกมาเลยทำหน้าตาลึกลัก กัดของแม่ทำไมอ่ะ กักขังวันนี้ก็คือกักขังอัลฟาแล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันอังคาร ซึ่งเป็นวันที่เราจะต้องให้ข้าวมาโนดเฟิร์นก็เอาหนูนะคะ ไปตากไว้ข้างนอกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องเอาไดมาเป่า นี่อาหารโนด อันนี้ก็คือพี่อาร์มซื้อผิดไซส์มาเราก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้โนดจะกิน1ตัวหรือว่า2ตัวถ้า1ตัวไม่อิ่มก็ต้องให้มัน2ตัวถ้าตัวมันเล็กอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวไปให้ข้าวโนดกัน
โอเคครับผมจากที่ผมดูแล้วตรงนี้น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับผมกล้องตั้งนี่ยิงเข้านู่นโต๊ะอยู่นี่ใช่นี่สวยเลยเว้ยร่มมาดีเลยเฮ้ยยังก็อยู่ต่างจังหวัดโอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยน location มาถ่ายกันตรงนี้นะครับผมน่าสวยงามแล้วก็คนที่ดูohana อยู่อาจจะชอบนะครับผมเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเราจะพยายามทำให้มันดีขึ้นนะครับohana บอกไว้เลยว่าเราทำกันเต็มที่ผมก็จะรู้สึกว่าเริ่มปวดแขนนะตอนนี้เริ่มปวดแขนมึนๆหน่อยๆแต่ก็ต้องทำงานกันต่อไปนะครับทุกคนมาดูว่าถ่ายจบแล้วผมจะเป็นสภาพยังไงนะครับ
หนูไส้แตกอ่ะ ไม่หนูไส้แตก โอ้ no แสดงว่ามันน่าจะร้อนมากๆแล้วแหละทุกคนมันสยดสยองทุกคนไม่ควรดู มันโผล่หัวออกมาแล้วนั่นน่ะแป๊บนึงนะโนด เราก็ทำการแสดงด้วยกันดึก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 สมมติว่ามีชีวิตระหว่างนี้นะคะเฟิงก็จะไปแพ็คของค่ะอัปเดตอาการก่อนเมื่อกี้ก็คือขึ้นไปอาบน้ำอะไรมานะคะก็ไม่มีอาการอะไรก็มีง่วงเพราะเนื่องจากตื่นเช้าซะมากกว่าแล้วก็มีแบบปวดแขนนิดหน่อยนะคะแบบว่าล้าๆนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่ยังไหวอยู่เดี๋ยวไปแพ็คของให้ลูกค้าที่น่ารักนะครับผมไป
เขาบอกว่าตอนนี้ohana ก็ฐานะเริ่มดีขึ้นนะครับช่วงพริบตาเดียวจากการที่ปิดกล้องไปเมื่อกี้แล้วโผล่ขึ้นมาแล้วก็รวยเลยนี่คนรวยแกะทองจากถุงพลาสติกอุ้ยเสียลงพุงนะ เสียลงพุงอันนี้รองเท้ากระเป๋า
กระเป๋า
หนังด้วย
กระเป๋าหนังอันนี้ใส่เงินอันนี้เป็นรุ่นก็
เดี๋ยวพี่ฝากซื้อกาแฟแก้วดิ
อุ้ยกาแฟแก้วเลยครับ
เอาหวานน้อยนะแก้วนึงที่เหลือเอาไปเลย
ทองเอ้ยโอ้โหไม่ดู
36 กะรัตธรรมชาตินะ
ก็จะไม่บอกว่าคลิปอะไรนะครับผมให้คนไปดูกันเองนะครับผมเชื่อว่าผมพูดอย่างนี้ไปทุกคนก็อยากจะดูohana นะครับเราต้องรอดูวันที่ohana หมดของ30 วันมกราก่อนนะครับผมเหลืออีกไม่กี่คลิปนะครับผมก็เริ่มจะเบื่อแล้วแหละรู้ในคอมเมนต์นะเดี๋ยวนะคอมเมนต์ก็บอกเอ้ยเริ่มเบื่อแล้วohana คิดอะไรไม่ออกหรือไง
มันแน่นนะ
ก็กูเราคิดทุกวันคิดแบบนี้
ใช่
เป็นเดือนอะ
แล้วมึงคิดดูที่ผ่านมา5 ปีมึงคิดมากี่คลิปอะ
โอ้เกือบ700แล้วเนี่ย
ทำไงให้แม่งแบบว่าสนุกโดยไม่ซ้ำกัน
ทุกคนผมก็เหนื่อยเหมือนกันเครียดเหมือนกันเนี่ย ต้องจูนเลยนี่ครับฉายาเขาคือเงาะป่านะครับผมข้างนอกเป็นเงาะข้างในเป็นเม็ด
ไม่ใช่
รวยไงรวยจัดเอาทองแปะหน้า
เฮ้ยคาถาด้วยคาถาด้วยถ้าแปะอย่างนี้ต้องคาถาแล้ว
โอ้มารวยมาหารวยสายสองควยทิ่มแทงหี
โอ้ยแล้วเนี่ยพกทอง
ถอดพวกนี้ออกไหม
ได้ค่ะ
เอาไว้เผื่อแจกตังเด็ก
ตั้งใจโอเค น่าจะพร้อมกับการเริ่มถ่ายทำกันแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนผมบอกตลอดเวลานะครับผมว่าไปรอดูในohanaนะครับ เพราะว่าความสนุกสุดๆจะอยู่ในohanaนะครับผม เพราะที่ผมถ่ายทำไปนี่ก็คือการทำงานของผมนะครับ ชีวิตของผมนะครับในแต่ละวันนะครับ โอเค ถ่ายจบแล้วค่อยเจอกันเด้
โอ้ย ฮัลโหลค่ะพี่นุ้ย ค่ะวันนี้18ชิ้นแพ็คเสร็จแล้วค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะครับขอบคุณครับแพ็คของเสร็จแล้วนะคะจริงๆก็อยากจะนอนด้วยเพราะว่าเริ่มรู้สึกแบบเพลียๆตอนนั่งแพ็คของเหมือนมันเริ่มมีอาการแล้วมันเริ่มแบบปวดตัวแล้วตอนเนี้ยแต่ว่าเรามีผ้าที่เราจะต้องตากอยู่ไปตากผ้าก่อน
คนรวยหมายเลขหนึ่งครับ
เบื่อว่ะเอาตังค์มาใช้ดิ
ขอบคุณค่ะคนรวยหมายเลขสองครับ
หล่อรวย
เอาทองมาใช้ขอบคุณค่ะ ทำไมไม่เหมือนคนรวยเลยเหมือนเด็กมาเล่นน้ำสงกรานต์
ตอนนี้พี่อยากได้พารามากกว่า
จริงเหรอเอาเปล่าหนูมีกินนะ
เอา
โอเค อ่ะเรียบร้อยครับ
ตบเม็ดก่อนครับก่อนเริ่มงาน
จุดจบของนักสู้
จุดจบของคนที่ไม่วางแผนชีวิต
อ้าวก็พี่ไม่บอก
ก็พี่ลืมบอกอองไงว่าพี่ต้องฉีดวัคซีนวันนี้ เพื่อนมันโทรมาเมื่อวานบอกว่าเอ้ยพรุ่งนี้9 โมงนะอ้าวชิบหาย
เหรอ
พี่ก็เลยแบบชิบหายเลยเอาพี่ก็หยุดไม่ได้
นักสู้
เอ้ยเอาหน้ามาดูใกล้
แดงจริงตรงนี้
ๆจริงแพ้อะไรไม่รู้ แพ้ยุงแพ้แดดหรือเปล่า
ฝุ่นในห้องแหละไม่ได้กลับบ้านนะ
หรือว่าแพ้การเป็นฆราวาสคงจะต้องเป็นพระตลอดไป
เป็นอย่างนั้นผมตาย
ก็ตอบดิครับ เมื่อวานบอกไปบวชมาพี่ขอพรหน่อยดีว่าสมมติวันเป็นวันเกิดพี่อย่างเงี้ยเงินสูงมากครับ
ไม่เอาพี่วาน
กูก็รออภิวา
ไหว้พ่อไม่เอาอันใหม่
กินไปแล้วก็ไม่ต้องไปจับหน้าล้างมือสะอาดอยู่ไม่รู้น้องแพ้อะไร
ทำไมซ้ำบัวสวาขาตัวทำไมน้ำบัวทำไมซ้ำมาเต้นแกน้ำบัวทำไมซ้ำมาทำไมซ้ำไปทำไมซ้ำบัวเต้นแกน้ำบัวทำไมซ้ำเกทำไมซ้ำบัวทำไมซ้ำมากิมาสุมเว โปทำไมสันดาทำไมสันเดมาทำโมสันนิกาโมทำไมสัมมาทำไมสัมมาทำไมกันเนี่ยทำไมนั่นนะ
เป็นยังไง
สาธุสาธุ
วันนี้ขอให้กัญชาถูกกฎหมายเถอะ
นี่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่25ไอ้เหี้ยประกาศวันนี้ด้วย
ข้าจะให้พรเจ้า
ขอเป็นนีเวียแทนได้ไหม
เฮ้ยแพ้เหรอแพ้พรเหรอ
นีเวียดีกว่า กานิเย่ก็ได้
เฮ้ยหรือว่าจะบิทเทิลไว้ดี
บิทเทิลไว้ก็ดีทาจักรแล้
ทาอื่นได้ไหมอ่ะบางคนถาม
แก้มก้นได้ทาแบบว่าข้อพับ
อ๋อ
นี่ใช้วิทยาไว้มา2 วันแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยดูหน้าดิ
ไหนดูหน่อยดิ
เนี่ยเป็นจ้ำๆแดงๆ
ไอ้เหี้ยทีมชื่อก็บอกอยู่ครีมทารักแร้ มึงคิดว่านางเป็นรักแร้ไงไอ้สัส
กูเหมือนไอรอนแมนมากกว่าว่ะไอ้เหี้ยเด็กท้องเปลว ท้องมันเลื้อยขึ้นมา
อยู่ที่หน้า
โอเคครับผมแค่นี้ยังขำขนาดนี้เลยนะครับในคลิปโอฮาน่าต้องขำกว่านี้แน่นอนนะครับไปรอดูคลิปกันในที่คลิปโอฮาน่านะครับผมจะลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมรอติดตามด้วยนะครับทำงานดีกว่าถ่ายคลิป
โอเคค่ะทุกคนแล้วภารกิจของเฟิร์นวันนี้ก็มีแค่เท่านี้ค่ะก็คือมีความแบบหน้ามืดนิดนึง อ่อนเพลียนะคะตอนนี้รู้สึกอ่อนเพลียมากๆแล้วก็หิวค่ะหิวหมูกระทะค่ะ <laughs> ตอนนี้คือแบบอยากกินอ่ะอยากกินทุกอย่างเลยอ่ะขนมแต่ก็ขอนอนก่อนดีกว่าเรื่องกินค่อยเอาไว้ตอนเย็นเดี๋ยวก็รอพี่อาร์มกลับมากันนะคะเฟิร์นก็หาอะไรดูแล้วก็หลับ
อาการเริ่มมาแล้วต้องพี่จะตายแล้ววะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ให้หนูเปลี่ยนไหมเดี๋ยวหนูไปตัดผมหนูปลอมเป็นพี่เอง เดี๋ยวหนูเริ่มไว้หนวดเลย
เหมือนกันแค่ลีเดี๋ยว เหมือนกันทุกอย่าง
เดี๋ยวหนูเริ่มไว้หนวดเลยเดี๋ยวหนูเป็นพี่แทนเอง
เออดีมากไอ้น้องรักทุกคนครับผมเข้าใจแล้วครับว่าเข็มที่3มันรู้สึกยังไง
รหัสแดงว่าไม่ได้ทุกคนพี่อาร์มกำลังจะป่วย
เราต้องห้ามซึมถ้าเราซึมเราก็จะซึมตลอดไปเฮ้ยคุณลุงครับขายส้มตำเหรอครับ
ไอ้ดอกไม้สีจันทร์
เต็มหัวพี่เลย
เฮ้ยหูกระจงอะเนี่ย
ใจอะไรเลยเหรอ
หูกระจง ทำไมถึงชื่อหูกระจงนะ
เพราะว่าถ้าเป็นหูกวางมันจะใหญ่ไป
เอาตัวกระจงเป็นไงนะตัวกระจงอะ
ตัวกระจง หูกวางอะไรแต่ไม่มีเขา
เขาเรียกเก้งไม่ใช่เหรอ อุ้ยหันไปเห็นทุกคนก็อาจจะนึกออกนะครับว่ารายการอะไรนะครับเราก็จะไม่บอกนะครับผมเพราะว่าความสนุกรายการนี้มันเยอะมากๆทุกคนต้องไปรอดูกันในohanaนะครับโอเคเริ่มจริงๆแล้วกูจะพูดเริ่มหลายครั้งแล้วเนี่ยงานเสร็จแล้วนะครับผมจะเอาพลังทั้งหมดที่มีมารวมในคลิปนี้ให้หมดแล้วก็ผมจะกลับบ้านไปตายนะครับ
ไม่อย่าเพิ่งตาย
ทำไมอ่ะ
พี่มีภารกิจอีกเยอะชีวิตพี่มีอะไรให้ทำอีกเยอะ
เช่นรับโทรศัพท์เบอร์นี้มาดูกันว่าใครโทรมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับจากนี้แล้วส่งพัสดุนะครับ
ครับผมวางไว้บ้านได้เลยครับ
โอเคครับมี2ของพี่จะเป็นส้ม2ลังนะครับผม
ครับผมโอเคครับ
ครับอันนี้กระจกตู้กระจกใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
กระจก
ใช่ครับ
โอเคแล้วครับไปครับสวัสดีครับ
โอเคเรามีส้ม2ลังที่มาจากเชียงใหม่
มีเหรอเดี๋ยวกูก็มีโอ้ยเหี้ยแดกส้มแล้วไปไหนรอบนี้
เป็นส้มของพี่ต้นแล้วก็อเล็กแล้วก็แก๊งนั้นแหละแก๊งเชียงใหม่เราจะได้กินส้มกันเดี๋ยวชุดใหญ่นะครับผม
ได้คันน้ำส้มกันแน่มึง เหลือจัด
แล้วเขาบอกไงวะเอาไปเคลี้ยงเลยก็ได้
เคลี้ยงเล่นกัน
โอ้
เป็นเทศกาลมะเขือเทศของต่างประเทศเลย
ใช่เราเป็นส้ม
เอามาคั้นให้ลูกกูแดก
ลูกกุ้งกินได้เหรอ
ได้
เคี้ยวเม็ดได้เหรอ
เคี้ยวได้แล้วเมื่อเช้าเพิ่งเคี้ยวไปกระท่อมอ่ะ
โอเคทำงานดีกว่า
กล้องพร้อมครับ กล้อง record ครับ3 2 1
สวัสดี โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้วนะครับเป็นจากคนรวยเป็นคนจนเหมือนเดิมนะครับ
เผื่อไปเลยอยู่อะเผื่อไปก็ได้
เออสดชื่นเป้ากับต้นไม้ ชอบ คนที่เรียกคอมเมนต์เก่งมากเลยรหัสหนึ่งนะครับรหัสหนึ่งครับ
เฮียโคตรเละเลยว่ะ
อ้าม
เช็คเป็นขุยเฮีย มันจะทำความสะอาดยังไงอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยไม่ได้อะไม่ได้แล้วชิบหายแล้ว กูนึกว่าเช็ดแล้วจะออกเลย
ไอ้ที่ตอนนี้มึงเหมือนเชียร์ลีดเดอร์ ชอบทาหน้าเป็นกากเพชร
ปอมปอมเหรอ อุ้ยเช็ดยังไงทีเนี้ย
อุ้ยไม่ได้นะน้ำเฮ้ยมันยิ่งลามจะยิ่งติดปะ
รู้ ทำไงอะ
ไม่ออกเลย
พี่อู๊ดก็โดน
ไม่ออกเลย
พี่อู๊ดก็โดน
อู้ชิบหายแล้วอู๊ดเรา ไม่ออกเราไม่ออก
น้อย
โอ้ยชิบหายล้างไม่ออก โอเคน่าจะหมดแล้วแหละนะโอ้ยผมใส่พลังไปเยอะมากกับคลิปนี้ผมมันต้องตลกมากๆนะครับผมใน ohana ไปติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวพวกเราก็จะเก็บของนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลับบ้าน move กันแล้วนะครับผมคงจะกลับไปกินยาแล้วก็นอนแม่งเลย นะครับโอเค เดี๋ยวจะไปทำอะไรต่อก็ค่อยดูกันนะครับผมค่อยว่ากัน โอ้โหนึกว่าหมดแม่งไม่หมดนี่ว่าเวนแล้วค่อยกลับไปล้างที่บ้านไม่รู้ว่าในกล้องนี้จะเห็นหรือเปล่านะเป็นประกายประกาย รอน้องเก็บของกันนะครับ location ใหม่ของเราอย่างสวยรู้ว่า
ดีนะ
สวยมาก
แบบสร้างอะไรสักอย่างตรงเนี้ย
ใช่
มันน่าสร้างอะไรสักอย่างที่
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดจัดปาร์ตี้ ohana นี้เป็นไงนะ meeting แฟนคลับ
มีเวทีด้วยเนี่ย
ถูกต้อง
เป็นเวที
มีโต๊ะมีสถานที่พร้อมนะครับห้องน้ำพร้อมนะครับ
100 คนพอ exclusive สัส
<laughs> เดินไปประชุมกันก่อนนะครับยังพูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าพี่เสื้อเซเลมูนั้นเป็นคนจัดการนะครับ <laughs> มันชอบนะ โอเคครับผมเดินทางกลับออฟฟิศนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน บ๊ายบายบาย นี่คือรถตัวแรงของอู๊ดนะครับผมยังไม่ได้ป้ายทะเบียนเลย
ได้มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่
อ๋อ
กลัวไม่เป็นป้ายแดง
บ๊ายบายบิ๊ก เจอกัน
แล้วเจอกัน
โอเคเจอกันอีกฝั่งถนน ขนของขนของลงเอาลงเอาลงเอาลงช่วยกันช่วยกันไอ้เหี้ยทองเปลวยังไม่หมดหน้ากูเลยค่ะเวนเอ้ยผมก็ต้องเข้าออฟฟิศแล้วก็เช็คเมลสักประเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก็คงจะต้อง move in sleep on the บ้านนะครับ เฮ้ยไงส้มเรา
สองรัง
เดี๋ยวค่อยว่ากันทำอะไรวะ
ลงฟุตครับ
ลงฟุตลงเท้าลงฟุตเท้าฮ่องกงฟุตเฮ้ยคอม โอเคเช็คเมลก่อนเขาว่ากันเด้ โอ้ยโอเค เอิร์ธกินอะไรวะเอิร์ธ
โครกครับพี่
อะไรนะ
โครกครับ
เดี๋ยวมึงดูเอิร์ธมันพูดเอิร์ธกินอะไร
กินโครกครับ โครกครับสารโอคอควายเราเลยไม่โครกไก่ กินโครก
โครกพี่กระดกลิ้นทำไมวะเฮ้ยมีคนเม้นในช่องกูชมมึงด้วยนะบอกว่ามึงแบบน่ารักดีแบบเป็นคนแบบซื่อๆดูแบบว่าเป็นคนดีอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเป็นคนดีปะ
คนไม่ดีครับ
ข้าวคอย่าง
ผมเป็นคนไม่ดีครับ
ทุกคนเป็นคนดีจริงๆมันดีมาก โอเค ได้คนเล็กก็ได้โอ้ย ตายเลยดิ นี่กูจะตายแล้ววะ
ฉีดวัคซีนแล้วไม่ยอมพักผ่อน วางใส่
แค่นี้เลยเอาหน้าเดียวที่เหลือของเล่นหมด300
400 กิก
พอแบบ รอไปชั่วโมงครึ่ง
5 ชั่วโมงไอ้ที่
โอเคเนี่ยผมกำลังจะล้างคอมครับเพราะว่าคอมเริ่มเน่าแล้วเดี๋ยวไปล้างให้ที่เมเจอร์นะ
เมเจอร์ดูหนังเสีย
เสียเอิร์ธมึงไม่เคยมีแฟนใช่ปะ
พรุ่งนี้ค่อยไปดิ
เคยมีครับ
เคยมีตอนไหน
ม.5 ม.6 ครับประมาณนั้น
ม.5 ม.6มีแฟนกี่คน
คนเดียวครับ
คนเดียวเลยยังกันถึงทุกวันนี้เลยอันนี้ก็ปี 4แล้ว
ปี 4แล้ว
เปิดใจรับคนไม่ได้บอกว่าช่วยชงให้เอาไหม
โอ้พี่จะโปรโมทให้ผมแล้วพี่
มึงคนดีมึงคนดีต้องมีคนชอบเล่นอินสตาแกรมหรือว่าอะไรไหม
ผมเพิ่งหัดเล่น IG ครับ
เฮ้ยเพิ่งมีเหรอ
เพิ่งมี
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้นะครับผมทักไปหาได้ DM ไปหาได้นะครับผมนะเปิดรับนะคุยได้
ครับ ได้ครับ
มีเวลาการทักหาไหมคนทักกี่โมง
ไม่มีครับทักได้ตลอด
ตลอดเลย
แต่เวลางานห้ามทักนะทำงานอยู่ครับทำงานอยู่
ก็ยังไงกูถึงถามไงทักได้ตอนไหนเย็นๆอย่างเงี้ยช่วงเย็นๆ
เย็นเย็นครับเย็นเย็น
สัก6 โมงทุ่มหนึ่งกำลังดี
ครับ
ชิวๆใช่ป่ะ
ครับ
นะครับทักไปหาได้จีบได้เปิดใจรับอยู่
เปิดครับผมอยู่มา4 ปีไม่มีแฟนเลยครับ
นี่เดี๋ยวมีเลยกูหาให้มันคนดีทุกคนสมัยนี้คนเขารักคนดีกันหมดแล้วเอาคนดีช่วยกันทำมาหากินใช่ไหม
ครับ
นะ
ครับ
อะไรมึงกินอะไรอยู่
กินโครก
เข้ากันหน้า
กูอยากชอบ
เข้ากันหน้ามาก
กินโครก ไอ้นี่มันตลกร้ายคุณดูครับทุกคนครับจริงคนนิ่งๆแต่ว่านิสัยดีมาก กูไม่ไหวแล้วจะตาย โอเคครับทุกคนเรามารู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิมครับถ้าชอบเปิดไฟไว้ถ้าไม่ชอบดับไฟ
ปิ้ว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 
เฮ้ยยังไม่เคยดับเลยเขายังดูมันอยู่เลยมึงเป็นคนยังไงสเปคเป็นไง
สเปคผมชอบ
ชอบผู้หญิง
อะไรนะ
ชอบผู้หญิงกินโครก
สเปคเป็นไง
สเปคผมชอบอวบๆครับ
อวบๆนะมีเนื้อมีหนัง
อย่างกูนี่ได้ไหม
อย่างป้องอ่ะ
โอ้ได้เลย
ได้อันนั้นอ้วน ไม่อ้วนแล้ว
ชอบแบบมีเนื้อมีหนังหน่อยผิวว่าสีผิว
ผิวยังไงก็ได้ครับ
ยังไงก็ได้จะคล้ำหรือจะขาวหรืออะไรก็ได้ไม่ติด
ครับ
อายุช่วงอายุ
ประมาณผมครับประมาณผม
แล้วไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกัน
ไม่โตกว่าไม่เด็กกว่า
ครับ
แต่ถ้าเกิดติดไหมถ้าเกิดสมมติโตกว่าสักปี2 ปี
ไม่ติดครับ
ได้อยู่ถ้าเด็กกว่า
ก็ได้อยู่
ก็ได้
ได้
ขึ้นลง3 ปีประมาณนี้
ครับ
กำลังดีใช่ไหมอายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ผมอายุ22ครับ
22ผู้หญิงแบบชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยชอบไหม
ได้ครับได้
ก็เราก็เที่ยวเขาด้วยได้เหมือนกัน
ได้ครับ
แล้วนี่มึงกินอะไรเนี่ย
กินโครกครับ
เราก็รู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นแล้วนะครับผมทักไปคุยได้นะไปคุยได้ขอถามลึกๆได้ไหมแบบว่าเป็นลึกๆเลยผู้หญิงเขาได้รู้ด้วยว่ามึงยังไงเรื่องเซ็กอะไรอย่างงี้
ไม่เคยมี
ไม่เคยทุกคนเนี่ยถึงบอกว่ามันดีมากดีสุดๆนะครับผมบอกว่าความดีของเขาคือเขาไม่กล้าเข้าไปทักผู้หญิงก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะอะไร
เพราะว่า
เดี๋ยวคุยกันคุยกันนิดนึง เพราะอะไรทำไมมึงถึงไม่กล้าไปทักผู้หญิงก่อนไม่กล้าไปคุยกับเขาก่อน
เพราะว่าผมเป็นคนไม่มั่นใจครับผมไม่ใช่คนหล่อ
ไม่ใช่หรอกทุกคนนี่มึงก็หล่อในสไตล์ของมึงนะมีสไตล์ของเราเอง เราต้องกล้าทักผู้หญิงหรืออะไรอย่างงี้สมัยเนี้ยนะเนี่ย
ผมก็คิดอย่างนี้มาอย่างนี้มาตลอดเลย
แต่ว่าเราไม่รู้จะคุยอะไรใช่ไหม
ครับผมหน้าตาไม่หล่อแบบผมไม่ได้มั่นใจตัวเองครับ
แม้ทุกคนน้องมันน่ารักมากแล้วนี่ครูสอนให้เวลาทักหาผู้หญิงใช่ไหม
ครับ
ปกติเขาถามว่ากินข้าวยังทำอะไรอยู่เงี้ยอันนี้คำถาม basic มากเราต้องแตกต่างเพื่อให้เป็นความทรงจำนี่
กินครกยังครับ
อะไรนะ
กินครกยังครับเดี๋ยวเราพูดดิเราพูด
กินครกยังครับ
ก็ได้นะก็แปลกดีแปลกดีเราถามที่มันแปลกๆฉีกๆไปอย่างกินครกเขาก็ได้ก็มันสร้างความตลกขับขันให้กับเขาได้หรือว่าถามขี้ยังครับงี้ก็ได้ใช่ผู้หญิงก็จะงงว่าเฮ้ยนี่มันถามเรื่องกูวะเนี่ยเขาก็จะตอบเรามาแล้วได้หาเรื่องคุยกันเปิดประเด็นด้วยความตลกผู้หญิงชอบ
แต่ผมกลัวถามแบบนี้ไปแล้วเขาเดินหนี เขางงเขาอาจจะงงสักแป๊บนึงแล้วเขาก็เดินหนีครับ แบบมึงถามไปแล้วเดินหนีไปเลยครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
สักวันต้องเป็นวันของเราเราต้องมีคู่ชีวิตที่ดีนะ
ครับ
เราต้องเจอคู่ชีวิตที่ดีแล้วนี่เพิ่งผ่านการบวชมาด้วยก็ได้บวชเรียนบวชอะไรเข้าใจถึงธรรมะเลยใช่ไหม
ไม่ครับ มันไม่ได้ถึงลึกอะไรขนาดนั้นครับ ผมบวชนี่ผมคิดถึงบ้านครับ คิดถึงบ้านคิดถึงหมาครับ ผมไม่จริงนะครับผมไม่จริง
เข้าใจเข้าใจเนี่ยทำไมคนซื่อๆครับทุกคนนะลองทักไปคุยดูได้แล้วคุยเล่นคุยเล่นนี้ได้นะ
ได้ครับได้
เปิดใจรับนะ
เปิดใจ
โอเคครับผมถ้าชอบทักไปถ้าไม่ชอบไม่ต้องทักนะ
ครับ
น่ารักน่ารักฝากน้องผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับแล้วชีพอ่ะชีพหลับตายไปแล้ววันนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะครับผมชีพค่อนข้างเหนื่อยนะครับยกไปยกมายกนู่นยกนี่ก็เหนื่อยกันทุกคนนะครับโบก็เหนื่อยเหมือนกันครับ ตายแล้วเหมือนกัน กินอะไรนะ
กินครก
ชอบไอ้เหี้ย โอเคครับผมว่าผมก็ต้องกลับบ้านแล้วนะครับรู้สึกว่าอาการเริ่มมาแล้วนะครับกลับไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายสู้ๆนะทุกคนพรุ่งนี้ถ้าพี่ไม่ไหวพี่จะต้องบอกลาน้องๆแต่พี่ต้องไหวให้ได้นะ
ครับ
ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันโอเคครับทุกคนผมรู้สึกว่าผมจะป่วยแน่ๆเลยอะป่วยแน่ๆเลยแต่ก่อนป่วยผมจะไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรกินก่อนนะครับ เอาอันนี้2ครับอันนี้1ครับเอาอันนี้3ครับโอนได้ไหมครับ ครับ เฮ้ยผมป่วยแน่เลยทุกคนผมป่วยแน่ๆโอ้โหมีคนป่วยกว่ามีคนป่วยกว่าผม เป็นไงมั่ง
หิว
อ่ะไม่กินข้าวเลยเหรอ
กินแล้ว
พี่ซื้อไก่มาให้
อยากกินหมูกระทะ
หมูกระทะกระเทอะอะไรนะบ่อยปะหรือว่าง่วงเฉย
เป็นไงมั่งไม่ เพลียแล้วก็ปวดแขนหน่อยหนึ่ง
พี่ก็จะตายเหมือนกันพี่ก็เพลียเหมือนกัน โอเคน่าจะประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องพักวิ่งนะครับเพราะว่าคุณหมอบอกว่าไม่ควรใช้อะไรรุนแรงแต่ผมจะต้องฮึดขึ้นสู้นะผมเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมตัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมได้ดูพรุ่งนี้เลยนะครับน่าจะประมาณนี้ผมคร่าวๆวันนี้นะครับผมอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแต่ก็คงจะทำให้ทุกคนได้สนุกสนานแล้วก็กินข้าวกันอร่อยมากขึ้นนะครับผมก็แค่นี้แหละที่ผมต้องการนะครับโอเคผมยังไงก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบ vlog นี้นะครับผมติดตามกันใหม่ที่คลิปหน้าเลยนะครับสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ